เราเข้าปีใหม่กันแล้ว ถ้าหากว่าปีที่แล้วอะค่ะ มีอะไรที่เรารู้สึกว่ามันทำให้ชีวิตเราเนี่ยไม่ค่อยมีความสุขเลย ครูอยากให้ปีนี้คุณตั้งใจกับเรื่องนี้ให้มากขึ้นกว่าเดิม ครูอยากให้คุณเอาความสุขเป็นตัวตั้ง ปีนี้นะคะ ปักหลักไว้เลย ปักหมุดไว้เลยว่า ฉันจะใช้ชีวิตแบบไหน ฉันจะใช้ชีวิตยังไง ฉันจะเอาความสุข เอาความรู้สึกดีเป็นที่ตั้ง อะไรที่ฉันจะตัดสินใจอะไรก็ตามแต่เนี่ย ฉันจะต้องคิดก่อนละว่าการตัดสินใจอันนี้จะทำให้ฉันมีความสุขมากขึ้นไหม ถ้าใช่ฉันทำ ถ้าไม่ใช่ฉันไม่ทำ เพราะว่าถ้าคุณอยากจะมีชีวิตที่มั่งคั่งนะ สิ่งนี้เลย ความรู้สึกอ่ะคือทุกสิ่งของชีวิตคุณ ความรู้สึกคือทุกสิ่งของชีวิตคุณ เดี๋ยวครูนี่มีรูปให้ดูว่ามันเป็นยังไง มันจะมีข้างบนใช่ไหมนี่เป็นสีม่วงๆ แล้วก็เป็นเกลียวใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็ข้างล่างจากเล็กแล้วก็มาใหญ่แบบนี้นะคะ สิ่งที่เราต้องการเนี่ยเราต้องการด้านข้างบนนี้คำว่าจอยก็คือความปิติสุขใช่ไหมคะ ความปิติสุข ความมีอิสระ แล้วก็ความรัก ความ passion ก็คือทำอะไรด้วยความหลงไหล eagerness ก็คือความตื่นเต้นดีใจอะไรอย่างเงี้ย เราเนี่ยต้องการที่จะรู้สึกอยู่แบบนี้นะคะ ข้างบนนี้นะคะ คือสิ่งที่เราต้องการที่จะรู้สึก นี่เขาเรียกว่าเป็นความรู้สึกแบบขาขึ้น เป็นความรู้สึกแบบด้านดี ให้คุณอยู่ในความรู้สึกเหล่านี้ ทำไมถึงให้อยู่ในความรู้สึกเหล่านี้ ถ้าหากว่าคุณเนี่ยความรู้สึกดี ชีวิตจะดีตามไปด้วย คุณสังเกตไหมคะ เวลาที่คุณเนี่ยอยู่ในความสุขปิติใจ ชีวิตด้านไหนๆ ด้านอื่นๆก็จะดีไปหมดเลย เวลาที่คุณรู้สึกว่าคุณสังเกตไหมว่าคุณน่ะโหยหา คุณโหยหาความสุขปิติใจ คุณโหยหาความรู้สึกอิสระ เห็นไหมคะว่าข้างในเนี่ยของเราอ่ะมันบอกเราอยู่แล้วว่าอะไรที่เราต้องการในชีวิต